สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามาต่อกันกับคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าฮอตที่สุดในขณะนี้ทุกคน เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลื่อนไปที่แพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube TikTok คุณก็จะเจอกับสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ Skibidi Toilet ครับผม แต่ว่าสำหรับนิกเนี่ยนิกก็คงไม่นำเรื่องราวของ Skibidi Toilet นั้นไปรวมกับในรายการ mafungstory นะฮะ เพราะว่านิกเนี่ยอยากทำออกมาให้มันเป็นคอนเทนต์แยกเป็น Special Episode คล้ายๆกับ SCP หรือว่าคล้ายๆกับ The Backroom ครับผม ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าในขณะที่นิกกำลังอัดอยู่ตอนนี้นะครับ ทางช่อง DaFuq Boom เนี่ยได้อัปโหลดซีรีส์ Skibidi Toilet นั้นออกมาถึง 40 episode แล้ว แล้วมันก็มีตัวละครออกมาแบบมากมายหลายตัวหลายเวอร์ชันมากๆครับ ซึ่งนิกเนี่ยเอาตรงนะจำแทบจะไม่หมดเลยครับ ไหนใครที่สามารถจำได้หมดเนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยครับผม ซึ่งในบรรดาตัวละครมากมายหลายตัวที่โผล่มาเนี่ย มันก็มีขนาดมีไซส์ที่แตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่ขนาดเล็กจิ๋วจนถึงกับขนาดที่ใหญ่โตจนเรียกได้ว่าโคตรโถส้วม ดังนั้นในวันนี้ครับนิกก็เลยอยากจะมาจัดอันดับขนาดนะครับหรือว่าไซส์ของตัวละครทางฝั่งของ Skibidi Toilet ตั้งแต่ใน EP ที่ 1 จนกระทั่งถึง EP ที่ 40 ซึ่งหากว่าข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด หรือว่านิกเนี่ยเรียกชื่อตัวละครตัวไหนผิดไป หรืออาจจะพูดไม่ครบเนี่ยยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าข้อมูลทั้งหมดนั้นนิกก็อ้างอิงมาจากอีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งนิกเนี่ยจะทิ้งลิงก์ช่องของเขาเนี่ยเอาไว้ที่ด้านล่างในช่อง description นะครับ ยังไงก็ตามไปดูกันได้ครับผมอ่ะถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปพบกับการเปรียบเทียบไซส์ตัวละครนะฮะทางฝั่งของ Skibidi Toilet กันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวที่เล็กที่สุดเลยครับผม Parasite Toilet สูง 0.2 เมตร หรือว่า 20 เซนติเมตร ตัวนี้เนี่ยเล็กที่สุดแต่ว่าสำหรับนิกเนี่ยมันอันตรายที่สุดเลยครับ ด้วยความที่มันสูงเพียงแค่ 20 เซนติเมตรหรือว่า 0.2 เมตรเท่านั้น มันจึงสามารถเข้าไปควบคุมจิตใจของเหยื่อได้ ซึ่งถือได้ว่ารุนแรงแล้วก็จัดการได้ยากมากๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 30 ครับ ต่อไปคือ Spy Toilet สูง 0.6 เมตร หรือว่า 60 เซนติเมตร เจ้าตัวเล็กเนี่ยมันเป็นสายลับที่ถูกสร้างขึ้นมาจากฝ่ายของ Cameraman และด้วยความที่มันเป็นสายลับครับ มันก็เลยมีขนาดตัวที่เล็กเพียงแค่ 0.6 เมตร หรือว่า 60 เซนติเมตรเท่านั้น แล้วมันก็ถูกส่งตัวเข้าไปสืบครับในรังของฝ่าย Skibidi Toilet ซึ่งมันก็ถูกจัดการลงใน EP นั้นครับน่าสงสารมากๆ ต่อไปเป็น DJ Toilet สูง 0.63 เมตร หรือว่า 63 เซนติเมตรครับ Toilet ตัวนี้เนี่ยมาใน EP ที่ 6 เป็นดีเจที่มาพร้อมกับเพลง Wednesday Addams Dance ครับผม ถึงมันเหมือนจะไม่ได้มีความรุนแรงหรือว่าความโหดร้ายอะไรนอกจากมาเปิดเพลงให้กับพวกเราฟังเนี่ย แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ ถัดมาที่อันดับ 4 ครับผม Police Toilet สูง 0.7 เมตร Police Skibidi Toilet ตัวนี้นั้นโผล่มาใน EP ที่ 9 ครับ ซึ่งมันก็มีความสูงมากกว่า Skibidi Toilet แบบธรรมดานิดนึงครับ แต่ว่ามันมาในชุดเครื่องแบบแบบตำรวจเท่เลยครับผม และที่มากไปกว่านั้นเนี่ย มันมีไซเรนอยู่ด้านหลังครับ เปิดไซเรนพุ่งมาเลย โชคดีที่มันไม่ได้มีอาวุธปืนแบบตำรวจครับ ไม่งั้นเนี่ยคงอันตรายแล้วก็จัดการยากมากๆเช่นกันครับ อันดับ 5 ครับผม Assassin Toilet สูง 0.7 เมตร เช่นกันครับ ตัวนี้เนี่ยปรากฏตัวใน EP แรกๆ เช่นกันครับ ด้วยความที่ว่ามันมีความว่องไวมากๆ มันจึงสามารถเข้าไปใกล้เหยื่อในระยะประชิดตัวได้โดยที่เหยื่อเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยครับ แต่ว่าพลังชีวิตหรือว่าความสามารถของมันเนี่ยก็ต่ำเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยมันจึงถูกจัดการได้อย่างง่ายดายอันดับ 6 normal toilet ความสูง 0.75 เมตรครับ ตัวนี้นี่เป็นตัวแรกที่ปรากฏตัวในซีรีส์ Skibidi Toilet ซึ่งมันเป็นชักโครกที่เป็นชักโครกธรรมดาทั่วไป ซึ่งเราเนี่ยพบเห็นได้ในแทบจะทุกๆ EP ตัวนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรมากมาย นอกจากโผล่ขึ้นมา jump scare ให้เราตกใจพร้อมกับร้องเพลง Skibidi Toilet แต่ว่ามันก็ถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของ Skibidi Toilet ใน EP ถัดมาครับ อันดับ 7 Green Skibidi Toilet หรือว่า Toilet หัวเขียว สูง 0.75 เมตร เป็น Skibidi Toilet หัวสีเขียวที่โผล่มาใน EP ที่ 2 ครับ ซึ่งมีหลายคนบอกว่า Skibidi Toilet ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Skibidi Toilet ตัวเดียวที่เป็นเพศหญิง แต่นิกมองยังไงเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่ามันเป็น Skibidi Toilet เพศชายมากกว่า หรือว่าคุณคิดว่ายังไงกันบ้างครับ อันดับ 8 Soldier Skibidi Toilet มีความสูง 0.8 เมตร กองทัพ Skibidi Toilet พวกนี้เนี่ยมีความสูงเพียงแค่ 80 เซนติเมตรเท่านั้น หรือน่าจะเท่ากับชักโครกธรรมดาของที่บ้านพวกเราครับ อันดับ 9 Crazy Toilet สูง 0.9 เมตร ตัวนี้เนี่ยตัวเล็กแต่ว่าโหดมากๆเลยนะครับ มันสูงเพียงแค่ 90 เซนติเมตรหรือว่า 0.9 เมตร แต่ว่ามันมีความว่องไวมากๆ แบบว่าไวมากๆ พุ่งชนฝ่ายของ Cameraman ไปหลายตัว ซึ่งถือได้ว่าเป็นพวกที่รวดเร็วแล้วก็ไวที่สุดในฝ่ายของ Skibidi Toilet เลยทีเดียวครับ อันดับ 10 Scout Toilet 1.1 เมตร หรือว่า 110 เซนติเมตร เป็นพลทหารทั่วไปของทางฝ่าย Skibidi Toilet ครับ พวกนี้เนี่ยมีจำนวนที่เยอะมากๆ แต่ว่ามีพลังแล้วก็ความรวดเร็วที่อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นครับ ต่อไปตัวอะไรเนี่ยแวบๆ Jetpack Skibidi Toilet สูง 1.6 เมตร เห็นแบบแวบเดียวเท่านั้นใน EP ที่ 39 แบบว่าพุ่งมาอย่างรวดเร็วแล้วก็มาจัดการ Cameraman ซึ่งอาจจะเป็น Skibidi Toilet ที่มีความว่องไวระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ อันดับ 12 ครับ Spider Skibidi Toilet 3.96 เมตร ใน EP ที่ 16 ครับ เราจะได้เห็นตัวนี้ Spider Skibidi Toilet หรือว่า Skibidi Toilet หัวแมงมุม ตัวนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาของมันแปลกออกไปเลยครับ เพราะว่ามันมีลักษณะที่คล้ายกับแมงมุม และก็มีส่วนสูงที่มากถึง 3.96 เมตร หรือว่า 396 เซนติเมตร สูงกว่าคนธรรมดากว่า 2 เท่าเลยนะครับ แถมยังเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วอีกต่างหาก ตัวนี้สูงกว่านั้นอีกเหรอ Hydra Skibidi Toilet 4.2 เมตร Toilet ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับรูปร่างหน้าตาที่น่าเกลียดแบบคูณ 2 เลยทุกคน เพราะว่านอกจากที่มันจะมีขาหลายขาเหมือนกับแมงมุมแล้วเนี่ย มันยังมีหลายหัว มีมากถึง 5 หัวครับ จนมันได้รับฉายาว่า Hydra Toilet อันดับ 14 Holy Toilet 4.5 เมตร ใน EP ที่ 10 ครับ เราจะได้มีโอกาสเห็น Holy Toilet หรือว่า Toilet ศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้เนี่ยโผล่มากับความสูง 450 เซนติเมตร ตอนแรกนี่เห็นเนี่ยนี่คิดว่าตัวนี้ตัวใหญ่มากๆ แต่ว่ามันก็ยังมีตัวที่ใหญ่กว่านี้อยู่นะครับทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะเป็น Skibidi Toilet ศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่ามันก็ถูกจัดการอย่างง่ายดายด้วยการดึงชักโครกของ Cameraman ครับ มาที่ตัวที่ 15 ครับ Wither Boss Toilet กับส่วนสูง 5.4 เมตร มันเป็นบอสระดับกลางของ Skibidi Toilet ที่ปรากฏตัวออกมาใน EP ที่ 4 มันมากับความสูง 5.4 เมตร หรือราวๆ 540 เซนติเมตร สูงเท่าไหนเนี่ยจินตนาการเอานะครับ ดังนั้นเนี่ยรูปร่างของมันก็ค่อนข้างที่จะน่าขนลุก แถมความสามารถของมันเนี่ยก็ยังมีความสามารถที่เหนือกว่า normal หรือว่า Scout Skibidi Toilet ตัวที่ 16 Camo Toilet ส่วนสูง 5.4 เมตร Skibidi ที่มาแบบโหดๆในชุดพรางเลยทุกคน ตัวนี้เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีพลังอานุภาพทำลายล้างที่รุนแรงมากๆ โหดเหมือนกับหน้าของมันเลยฮะ ลำดับที่ 17 Mutant Toilet 5.5 เมตร มันเป็น Skibidi Toilet กลายพันธุ์ที่มีความผสมผสานกันระหว่าง Cameraman แล้วก็ Skibidi Toilet ตัวนี้เนี่ยมันโดดเด่นที่มีความว่องไวมากครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีขาที่สามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วกว่าเพื่อนนั่นเองฮะ ลำดับที่ 18 Grandpa Toilet หรือว่าคุณปู่ Skibidi Toilet ที่มีความสูงถึง 6.8 เมตร Skibidi Toilet ตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่แก่มากๆครับ มันจึงชื่อว่า Grandpa Skibidi Toilet ซึ่งเขาเนี่ยโผล่มาเพียงแค่ EP เดียวเท่านั้นใน EP ที่ 14 ครับผม อันดับที่ 19 Sky Toilet 7.3 เมตร ตัวนี้เนี่ยทำให้นิกขนลุกเลยทุกคน เพราะว่ามันเป็น Toilet ที่บินได้ แถมมันยังมีขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์ถึง 7.3 เมตร ตัวนี้เนี่ยน่าขนลุกจริงๆครับ ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่ามันยังสามารถปล่อยลูกน้องที่เป็นโดรนออกมาจากปากได้อีก เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนยานแม่หรือว่าชักโครกแม่นั่นเองครับ ลำดับที่ 20 Giant Toilet 9.8 เมตร มันเป็น Toilet ยักษ์ตัวแรกที่ทำให้นิกรู้สึกว่า Skibidi Toilet นั้นมันค่อนข้างน่ากลัวมากๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่ 3 และด้วยความสูงของมันที่มีความสูงถึง 9.8 เมตร หรือว่า 980 เซนติเมตรเนี่ยทำให้มันมีความสามารถที่เก่งกว่าบอสในระดับกลางครับ อันดับที่ 21 ครับ Mafia Toilet 10 10.5 เมตร ถึงมันจะมีขนาดตัวถึง 10.5 เมตรเนี่ย แต่มันก็ตุยได้ง่ายๆเลยครับ เพราะว่ามันถูก Titan Speakerman นั้นจัดการได้อย่างง่ายดายใน EP เดียวเท่านั้น อันดับที่ 22 Scientist Toilet 13.3 เมตร หรือว่าโถส้วมนักวิทยาศาสตร์ครับ ว่ากันว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิด Parasite Skibidi Toilet แต่ตัวมันเองเนี่ยสูงถึง 13.3 เมตร หรือว่า 1,330 เซนติเมตรเลยนะครับ หน้าตาของมันเนี่ยก็หลอนมากๆเลยครับ หัวโตไม่แปลกครับที่หัวโตขนาดนี้จะมีมันสมองที่ใหญ่มากๆ จนกระทั่งเขาเนี่ยเป็นถึงนักวิทยาศาสตร์ของทางฝ่าย Skibidi Toilet ครับ อันดับที่ 23 Triple Skibidi Toilet 13.7 เมตร ตัวเดียวแต่มีถึง 3 หัวโผล่มา เวลาไปไหนเนี่ยก็ไปทั้ง 3 หัว 3 หัวดีกว่าหัวเดียว ถึงแม้ว่าจะโหดเนี่ยแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็แพ้ให้กับ Titan Cameraman อันดับที่ 24 ครับ Robber Skibidi Toilet ตัวนี้เนี่ยใส่ไอ้โม่งมาเลยครับ แล้วมันก็ปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่ 26 สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่มันสู้กับ Titan Cameraman เนี่ยมันก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดครับ ตัวที่ 25 ครับ Gamo Toilet Phase 2 20.5 เมตรโผล่มาใน EP ที่ 32 แล้วก็ถูกบดขยี้โดย Titan Cameraman ตัวโปรดของนิกครับผม ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่มาก แล้วก็มีอาวุธที่โหดแบบคูณ 2 ยิ่งกว่ากาโม Skibidi Toilet ในเวอร์ชันที่แล้วเนี่ย แต่มันก็ถูกตบคว่ำได้ง่ายๆใน EP เดียวเช่นกันครับ ในอันดับที่ 26 นี้มีหลายตัวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระดับบอสของ Skibidi Toilet ทั้งบอสตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 4 เพราะว่ามันมีความสูงถึง 36 เมตรทุกคน เขาบอกว่านอกจากมันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่เหนือกว่า Skibidi Toilet ตัวอื่นๆแล้วเนี่ย มันยังมีสมองแล้วก็สติปัญญาที่มากกว่าพวกตัวอื่นด้วยเช่นกันครับ ตัวสุดท้ายครับผมไม่มีใครที่ใหญ่ไปมากกว่านี้ในขณะนี้แล้วครับ นั่นก็คือ Mega G-Man 37 เมตรครับผม โอ้โห ตัวนี้เนี่ยโผล่ออกมาใน EP ที่ 38 ครับ ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของมันเนี่ยได้รับการอัปเกรดให้ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โหดกว่าเดิมด้วย อาวุธเนี่ยรุนแรงกว่าเดิมและยังสามารถบินได้อีกทุกคนทำให้ฝ่ายของ Skibidi Toilet นั้นดูโหดแล้วก็น่ากลัวขึ้นมากๆเลยครับทุกคนครับและนี่ก็คือข้อมูลความสูงนะครับเรียงลำดับตั้งแต่ตัวเล็กที่สุดนะครับไปจนถึงกระทั่งตัวใหญ่ที่สุดของทางฝ่าย Skibidi Toilet ครับถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะและถ้าหากว่านิกลืมตัวไหนไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนใครที่อยากรู้อีกฝั่งหนึ่งนะครับของอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายของ Cameraman เนี่ยส่วนสูงของพวกเขาเนี่ยเท่าไหร่กันแน่และเขาเนี่ยมีกี่ตัว ก็คอมเมนต์นะครับบอกให้นิกรู้นะครับนิกจะได้ทำซีรีส์นี้ต่อไปอีกอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยหวังว่าคอนเทนต์นี้จะถูกใจน้องๆกับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ